สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีกันย์ วันนี้ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าก็จะมาคุยในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก สำหรับประจำครึ่งเดือนหลังนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ลัคนาราศีกันย์มี ตัวตนตนุลักษณ์ก็คือเป็นดาวพระพุธ ซึ่งดาวพระพุธนั้นอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า นาฬิกา อยู่ในภพลาภะ ซึ่งเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมเป็นต้นมา จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ก็อาจจะมีเรื่องของการที่มีความเร่งรีบ มีความ ที่กระฉับกระเฉงในการหางานทำในการทำอะไรก็ตามแต่จะได้มาซึ่งลาภผลผลประโยชน์ ถ้าทำในจังหวะนี้ จะมีการงาน เพราะว่าดาวพระพุธอีกภพเรือนหนึ่งก็คือการงานนั่นเองนะคะ ตัวตนและก็การงานเป็นดาวพระพุธ เพราะฉะนั้น ช่วงจังหวะ สี่ถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม ถ้าชาวลัคนาราศีกันย์หางานทำ แล้วก็เร่งรีบในการทำมาหากินก็จะก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เป็นอย่างดี เพราะว่าดาวพระพุธนั้น เข้ามาอยู่ในภพลาภะ แล้วก็เดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ต้องฉวยจังหวะโอกาสนี้จนถึงประมาณวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม แล้วหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา ศูนย์ศูนย์จุดสามเอ็ด นาฬิกา ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ ซึ่งเป็นภพวินาศนะ วินาศนะนั้นหมายถึงความเสียหายความเดือดร้อน การปิดบังซ่อนเร้น การ ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรืออาจจะมีลักษณะของการที่ ลักษณะซ่อนเร้น ลักษณะว่าต้องอยู่ในโลกส่วนตัวสูงอะไรพวกนี้นะคะ ไม่ค่อยจะสมาคมสังสรรค์กับใคร ไม่ค่อยคิดอยากจะ อยู่กับสังคม อยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวมากกว่า ชอบสันโดษมากกว่า และพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ และก็การงานนั้นก็อาจจะมีความเสียหายก็ได้ด้วยเช่นกัน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไป ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เรื่องการงาน แต่ถ้าใครที่ทำการงานที่เกี่ยวกับอยู่กับเบื้องหลัง หรือการงานที่อยู่กับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องความเสียหาย เช่น อยู่กับอู่ซ่อมรถ โรงซ่อมอะไรต่างๆพวกนี้เกี่ยวกับการซ่อมแซม ของเสียหายแบบนี้หรือการทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการอยู่เบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรพวกนี้ก็จะ เป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของความเสียหายเรื่องของความเดือดร้อนได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเรื่องของการงานนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในช่วงของตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนั้นดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพสุภะและก็เป็นภพกดุมภะ การเงินและก็ เกี่ยวกับความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองแล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นภพมรณะและก็ภพสัจจะ สองดาวนี้ก็มาอยู่คู่กันในราศีสิงห์ภพวินาศนะตั้งแต่สามสิบมิถุนายนแล้วนะคะ แต่ก็เล็งอยู่กับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็น ภพของปุตตะที่อยู่ในราศีกุมที่ย้ายไปอยู่ในราศีกุมตั้งแต่วันที่หนึ่ง มีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเป็นต้นไปสองปีครึ่งดาวพระเสาร์เป็นภพปุตตะ เพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะของครึ่งเดือนหลังนี้ การที่ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะมีการริเริ่มอะไรใหม่ๆอาจจะมีเรื่องของการทำงานออนไลน์การทำงานในโลกของโซเชียลมีเดีย โลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ ก็อาจจะสร้างความสำเร็จให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ได้เป็นอย่างดีนะคะสร้างการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันย์เพราะดาวพระศุกร์กับดาวพระอังคารนั้นเป็นคู่มิตรกันด้วยนะคะและช่วงจังหวะนี้ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพปุตตะนั้นก็ เดินถอยหลังด้วยเดินวิปริตด้วยนะคะ จนถึงวันที่ยี่สิบสี่ ตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบหกเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่าการลงทุนการทำอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่ของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็อาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคเข้ามาด้วยนะคะหรืออาจจะมีการที่ เข้าไปอยู่ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคต้องแก้ไขต้องฝ่าฟันนิดนึงในช่วงจังหวะนี้นะคะส่วนเรื่องของการเงินนั้นดาวพระศุกร์ก็เป็นภพสุภะและก็กระดุมพระเข้าสู่ราศีสิงห์พร้อมกับดาวอังคารเรือนมรณะและก็สัตชาตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเพราะฉะนั้นในครึ่งเดือนหลังนี้ก็อาจจะเป็นการเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของมาจากเรื่องของการทำงานออนไลน์การติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลจะก่อเกิดเรื่องของการเงินให้กับชาวลัคนาราศีกันย์แต่ก็ไม่ค่อยจะ มากมายสำหรับคนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะคนที่เพิ่งทำคนที่เพิ่งลงทุนคนที่เพิ่งริเริ่มก็อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนาง มากมายนักเพราะว่าดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพปุตตะการที่เริ่มอะไรใหม่ๆนั้นกำลังเดินถอยหลังเดินพักอยู่นะคะอยู่ในภพอริราศีกุมก็อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้าง ต้องฝ่าฟันนิดนึงแล้วเรื่องของโชคลาภลาภผลนั้นก็เป็น ดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์นั้นสองวันครึ่งก็เดินในหนึ่งราศีเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะเดือนครึ่งเดือนหลังนี้นะคะถ้าดาวพระจันทร์ไม่เข้าไปสู่ในภพวินาศนะอริหรือมรณะก็อาจจะมีเรื่องของความที่อาจจะมีโชคลาภเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้บ้างแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าสู่เรือนมรณะหรือเรือนของวินาศนะและเรือนของเอ่อ อริก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรคหรือเรื่องของรายจ่ายหรือเรื่องของความเสียหายเดือดร้อนได้บ้างก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ได้ระมัดระวังและก็วางแผนไว้สำหรับดำเนินชีวิตในประจำวันด้วยนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรักนั้นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วสำหรับ ดาวพันธุนั้นก็เป็นเกี่ยวกับ ดาวพฤหัสบดีและก็ดาวพระศุกร์ก็เป็นภพสุภะก็กดุมภะ ดาวพฤหัสบดีนั้นก็ได้ย้ายเข้าสู่ เรือนของมรณะนะคะ ดาวพฤหัสบดีพันธุและก็ปัตตานีคู่ครองคนรักเข้าสู่มรณะเล็งกับกดุมภะเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นไปได้ในช่วงจังหวะนี้ที่ดาวพระศุกร์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์ในภพวินาศนะด้วย แล้วก็จะทำให้ในช่วงจังหวะนี้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นอาจจะมีเรื่องของ คนภายในครอบครัวอาจจะมีความ เจ็บป่วยหรือการเดินทางหรืออาจจะเป็นลักษณะของ คู่ครองคนรักอาจจะมีความเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการเดินทางไปกับครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหรืออาจจะมีรายจ่ายเข้ามาเยอะในช่วงจังหวะนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ส่วนคนที่เป็นโสดนั้นนะคะ ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพปุตตะนั้น ช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกดาวปุตตะก็ย้ายเข้าสู่ภพอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินไปสองปีครึ่งนะคะแต่ตั้งแต่ประมาณวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมานั้นดาวปุตตะก็คือดาวพระเสาร์ก็ได้ เดินพักเดิน วิปริตแล้วนะคะเข้าสู่ราศีกุมเช่นเดิมแต่ว่าเดินถอยหลังนะคะ ก็ทำให้ในเรื่องของการพบรักใหม่ๆนั้นอาจจะมี การเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นคนรักเก่าๆหรือสิ่งเก่าๆหรืออาจจะไปหวนกลับไปคิดถึงคนรักเก่าอยากจะคืนดีกับคนรักเก่าๆหรืออาจจะพบเจอกับอะไรที่เป็นเรื่องของ ความเป็นคนที่มาจากอดีตชาติอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันแต่ก็อาจจะมีปัญหากันด้วยนะคะอาจจะไม่ค่อยลงตัวในเรื่องของความรักใหม่ๆในช่วงจังหวะนี้ก็ขอให้อดทนรอไปนิดนึงรอให้ดาวปุตตะย้ายออกจากราศีกุมในภพอริปัญหาอุปสรรคก่อนนะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน มีกำลังใจมีพลัง มีความอดทน แล้วก็ต่อสู้ฟันฝ่าปัญหาทุกอย่าง มันสามารถแก้ไขได้อยู่ที่กำลังใจและการกระทำของตนเอง แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดีมีความสุขกันทุกท่านสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ